สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับการตามหาจี้เกาะลอยฟ้าบัตรเชิญสุขสันต์นะครับเพื่อนๆนะก็ต้องบอกเลยว่าจี้เนี้ยเป็นจี้ตระกูลเกาะลอยฟ้าที่ดีที่สุดอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับเพื่อนๆนะทำให้เราสามารถจัดเซตจี้ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับและก็ยังสามารถนำไปเล่นได้กับหลายตัวละครมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ ใครที่ชอบเล่นเซตจี้แปลกๆนะครับเพื่อนๆนะ เบื่อการเล่นแบบเดิมๆนะเพื่อนๆนะก็ลองปิดจี้นี้ไปใช้กันดูนะครับเพื่อนๆนะ <laughs> เอาละเพื่อนๆเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะใช้ทั้งหมดกี่เพชรนะในการตามหาจี้ชิ้นนี้นะครับเพื่อนๆนะก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าผมได้ วัตถุดิบ มาฟรีแล้วหนึ่งชิ้นนะครับเพื่อนๆก็เท่ากับว่าผมจะต้องตามหาอีกสิบเอ็ดชิ้นนะครับเพื่อนๆนะ โอเคแล้วหลังจากนั้นผมก็จะทำการอัปเกรดสองจี้นี้ให้เป็นเวอร์ชันดาร์กด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเคเราไปเริ่มสุ่มกันเลยครับเพื่อนๆขอพลังจงสถิตอยู่กับท่านปิดน้อยๆ เปิดกล่องฟรีก่อนนะเพื่อน ฮึบ โอ้โห เอ บวกสิลูกเอ้ย เอ้ยอีกสิบชิ้น ฮึบ อีกสิบชิ้นเท่านั้น โอ้โห สิบชิ้นครับสิบชิ้น ต้องเปลี่ยนภาษาไหมเนี่ย <laughs> เอ้ย โอเค อ่ะนี่ผมก็ได้ซื้อมาเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะสามสี่เก้า งบก็ สี่หมื่น เพชรนะครับเพื่อนๆตามหาสิบชิ้นนะ ลุย ฮึบ โห อีกสิบชิ้นเท่านั้น งบ สี่หมื่น สิบชิ้น ฮึบโอ้โหเชี่ยเอ้ย
What? What the fuck?
โอ้โห สิบชิ้นเองลูกเอ้ย <laughs> โอ้ยแสงที่หายไป ขอขอไม่ต่ำกว่าสามหมื่นได้ไหมสิบชิ้นเนี่ย โห เชี่ยหายไปเลย A บวก ฮึบ โห เฮ้ย แม่เจ้า สิบชิ้นทำไมมันยากจังวะ มาหน่อยลูก โอ้โห เอ้ยเก้าชิ้น โอ้ยแปดชิ้นอีกแปดชิ้น ฮึบ แปดชิ้นเองลูกเอ้ย แปดชิ้นขอไม่ต่ำกว่าสามหมื่นนะ แปดชิ้นแปดชิ้น มาเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งดูโฆษณายังไม่ดูตอนนี้ <laughs> อีกแปดชิ้นลูก ฮึบ โอ้โห แม่งโคตรเกลือเลยเพื่อน
What? What the fuck?
เฮ้ยแปดชิ้นเอง เฮ้ยอีกเจ็ดชิ้น โอเคอีกหกชิ้น เอ้ยอีกห้าชิ้น เบื่อไอ้ นี่มากเลยไอ้คะแนนของขวัญเนี่ยเมื่อไหร่มันจะขยายสักทีนะ อีกห้าชิ้นนะครับเพื่อนฮึบ มาเลยลูก ขอไม่ต่ำกว่าสามหมื่นห้าชิ้น นี่นี่ขนาดกูเปิดได้ฟรีมาสองชิ้นนะเนี่ย ฮึบ ห้าชิ้นเอง <laughs> เฮ้ย ฮึบ โอ้โหหายไปเลย โอ้โห แม่งเอ้ย ห้าชิ้นลูกเอ้ยห้าชิ้นเอง โอ้โหหายไปเลย
What?
ต้องเปลี่ยนภาษาใช่ไหมเนี่ย
What the fuck?
โอเคอีกสี่ชิ้น ฮึบ โห โอ้ยจะต่ำกว่าสามหมื่นแล้วอีกสี่ชิ้น มาเลยครับ โอ้ ช่วยด้วย <laughs> เฮ้ยอย่าหายดิโหเอ้ยอีกสามชิ้น ฮึบ สามหมื่นแล้วอะ สามชิ้นครับสามสามชิ้น โอ้โห มาเลยลูกเอ้ยมาเลยครับ สามชิ้นเอง เต็มอีกแล้ว ขายเรียบร้อยแล้วลุย สามชิ้น โอ้โหไม่ต่ำกว่าสามหมื่นจนได้ ฮึบ สามชิ้นเอ้ยอีกสองชิ้น มาเลยลูกมาหน่อย โอ้ย สองชิ้นฮึบ อ่าชิ้นเดียว ชิ้นเดียวเท่านั้น อืมอืม ก็สรุปก็ประมาณหมื่นสองนะครับเพื่อนๆนะ โอเค ถือว่าโอเคมากๆหมื่นสอง แลกเลยแลกเลยฮึบ บัตรเชิญเกาะลอยฟ้าสุขสันต์ มูลค่า มูลค่าประมาณหมื่นสองนะครับเพื่อนๆนะกดมาเลยฮึบ โอเค แล้วเราก็ไปรับไอ้นั่นมาเพื่อนๆ จืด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  จืด เฮ้ยหมื่นสอง เยี่ยมไปเลยลูก นี่เลยนะเพื่อนๆนะสามจี้ตึงๆเลยนะเพื่อนๆนะ เฮ้ยกดมาเลยครับฮึบ โอเค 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 จี้ล่าสุดโอเค อัปเกรด อ่ะเพื่อนๆครับก็อัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะ จี้นี้ก็คร่าวๆเลยก็คือผมจะนำไปเล่นกับไนกี้นะครับแล้วก็พระอภัยมณีนะครับเพื่อนๆนะหลักๆเลยนะ เนี่ยตึงๆเลยความสามารถเนี่ย Dimension กันทาสี เต่าแตกเนี่ยเพื่อนๆไนกี้นี่ชอบเลยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าไนกี้มีจุดอ่อนเลยก็คือเมื่อปาดาบรัวๆนะเพื่อนๆนะ แล้วไปเจอพวก skill ปาระเบิดอะเพื่อนๆค่อนข้างปวดหัวเลยนะทำให้ไนกี้นี่ combo แบบ ไม่ได้เต็มที่นะครับเพื่อนๆแต่พอได้จี้นี้ไปก็มีกันทาสีมีเต่าแตกโอ้โหคุ้มๆเลยนะเพื่อนๆนะ ส่วนจี้นี้ก็ให้แบ็คฮอรัสนะครับเพื่อนๆนะ เป็นแปนสุดที่รักของแบล็คฮอรัสเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะส่วนจี้นี้ก็ผมยังไม่ได้ร่างเซตเลยนะเพื่อนๆนะ ยังไม่รู้จะเอาไปเล่นตัวตัวอะไรนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวต้องร่างเซตก่อนนะครับ <laughs> อ่ะก็เอาเป็นว่าอีเวนต์เนี้ยขอให้เพื่อนๆปิดกันน้อยๆนะครับเพื่อนๆนะ จี้ที่แนะนำเลยก็คงจะเป็นจี้นี้นะครับเพื่อนๆนะเนี่ยไล่ไปเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไล่ทำไปเลยเพื่อนๆเนี่ยจี้นี้ด้วยปุ๊บอ่ะแล้วก็จี้นี้ จี้นี้เนี่ยอ่ะจี้นี้ด้วยอ่ะไล่ทำไปนะเพื่อนๆนะขาดเหลืออะไรก็ค่อยหามาเติมเต็มนะครับเพื่อนๆนะไม่ใช่สักแต่จะทำนะมีเพชรห้าพันหนึ่งหมื่นก็จะทำไม่ใช่นะเพื่อนๆมันมีโอกาสที่มันจะไม่ปิดสูงมากนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็มานั่งหัวร้อนนะเอ้ยกูไม่น่าสุ่มเลยไม่เอานะเพื่อนๆนะ <laughs> อ่ะก็คลิปนี้ก็พอประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย